ภาษาไทยน่ารู้ ข้อที่ 1 กะเพรา คำใดถูกต้อง เฉลย กะเพรา คำที่ถูกต้องคำว่ากะ จะไม่มีรอเรือ ข้อที่ 2 Facebook คำใดถูกต้อง เฉลย Facebook คำที่ถูกต้องตัวสะกดจะเป็น ซอโซ่กับกอไก่ ข้อที่ 3 ลายเซ็น คำใดถูกต้อง เฉลยลายเซ็น คำที่ถูกต้อง ไม่มีตาเต่าการัน ข้อที่ 4 น่ารัก คำใดถูกต้อง เฉลย น่ารัก คำที่ถูกต้องคำว่าน่า จะเขียนด้วยนอนหนูสระอาไม้เอก ข้อที่ 5 ไต้ฝุ่น คำใดถูกต้อง เฉลย ไต้ฝุ่น คำที่ถูกต้องคำว่าใต้ จะเขียนด้วยสระไอหรือไม้มลาย ข้อที่ 6 ผไทคำใดถูกต้อง เฉลยผไทคำที่ถูกต้อง จะเขียนด้วยสระไอผลอพึ่งทอทหาร ข้อที่ 7 ผัดไทยคำใดถูกต้อง เฉลยผัดไทยคำที่ถูกต้องคำว่าไทย จะมีตัวยอยักษ์ ข้อที่ 8 เฉลย กฎหมายคำที่ถูกต้องคำว่ากฎ จะเขียนด้วยตัวดชดา ข้อที่ 9 คุกกี้คำใดถูกต้อง เฉลย คุกกี้คำที่ถูกต้องคำว่าคุก จะไม่มีวรรณยุกต์ไม้ตรี ข้อที่ 10 นะคะคำใดถูกต้อง เฉลยนะคะคำที่ถูกต้องคำว่าคะ จะไม่มีวรรณยุกต์ไม้เอก ข้อที่ 11 โอกาส คำใดถูกต้อง เฉลย โอกาส คำที่ถูกต้องคำว่ากาศ จะเขียนด้วยตัวสะกดตัวสอเสือ ข้อที่ 12 ไอศกรีม คำใดถูกต้อง เฉลย ไอศกรีม คำที่ถูกต้องคำว่ากรีม จะเขียนด้วยตัวกอไก่ สวัสดี